อืม
อ่าพี่น้องพี่น้องแหนมคุก กล้องหลังหลายหลายพักหลายๆ เอาปาดไป ใส่แหนม มาเด้อจ้าแหนมคุกแซ่บๆ ปลากิโกะ กินโชว์หน่อยลง ต้องใส่พริกทอดคลุกๆก่อน มีผักหลายอย่าง เอากอบมาคุกกอบ <laughs> ฮะบ่คุกใส่กันเดียว
ฮะ กินกับรถเอ้า
ว่าไปทั่ว มันต้องคุกใส่บ่แม่นบ่ต้องให้แม่มันคุก
กินกับตัวเนาะอย่าง
มันบ่กลับมันสิไปดูดบ่มันบ่แซ่บ
ห่อเอา
ว่าไป ในลิ้นมาคุก
มันเป็นส้ม
แหนมคลุกแหนมคลุก มันต้องคลุกคลุกใส่กันนะก็
แซ่บ
สีกสีกคลุก ให้แม่มาทำ แม่ไปใส่ละ เออมันต้องคลุกจะสั่นละอันนี้คลุกอัดเอาละ
เออ
ทำละ
ฮ้อน
ผู้น้าส่วน
ผมต้องใช้น้ำปลา
อันนี้ไปใส่ ต้องมีหนังหมูใส่น้ำ
มันแบบ ยู วี มาเลยเนาะก็
มันต้องเอาถุง สวมถุงมือ เอาแหนมใส่ทำคุกกับพริกทอดคุกใส่ แซ่บเซยเบิดแล้ว
หญิงเลิศ
แหนมคลุกแหนมคลุกอ้าวคลุกเข้าไป เอาคลุกแล้วก็ซิมมันนะ ชิมให้ดูหน่อยลุง เอาใส่มะนาวกัน
นี่นะชอบตก
แหนมคลุกเนาะ
เนี่ยมันก็ถือกัน
เชฟอะอันใด
เนี่ยห่อเนี่ย
อ๋อผักนางเลิศ
เป็น
ผักนางเลิศผักอีเลิศไงผักใบชมพูใบอะไรอย่างก็
ชาพู
เออก็บอกว่าเป็นนะใบแค่
โอเค
คนเหนือคนลาวมันก็บอกว่าคือกันเนาะ
คุณเลิศดิ
คุณเลิศจ้ะเอาลงชิมมากินดูหน่อย หนึ่งสอง slow motion หน่อยกะยังแนมบ่เห็นอยู่เนาะ เปล่าโพเรียนมาก็ได้ อร่อยไหม
มันเป็นตั้งแต่ พอกินละ เจ้าก็หนัง
อร่อยไหม
หนังหมูหนังหมูสดๆที่เขามาต้มแล้วหั่นเอา
เอาอีกคำอีกคำ อะไร
ไม่อย่างมาข้าวกล่อง
อ้าว
มันจะถือกัน
สุดยอดบ่ ยกนิ้วเลยจ้ะล่ะ อืม อร่อย ก็กรอบจัดจานนะ
จัดจาน
กรอบจัดจานนะ
อย่าไปเบิ่งหนังนะ เอาละบาท
เว้ย
บอกเลย หาโมงอะไปหักน้องเด้อ
แค่แล้วบ่
กินก่อน
อ่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย
พร้อมกันน่ะ